นี่ครับผม <laughs> ประสบภัยแล้วครับวันนี้ นี่ครับ แหมประมาณ กิโลหนึ่งครับ ถึงละ <laughs> โอ้ย นี่ครับผมโอ้ครับ น้ำท่วมหมดเลยครับ อ่า น้องแมวก็ลุยน้ำม่วนนะครับเนี่ย <laughs> เกินแอลก็ครับ
อ๋อประมาณนี้ค่ะ
ประมาณโอเคตะโพกนะครับเนาะขอบคุณครับผม
จ้ะ
ให้เช่านะครับนี่เป็นให้เจ้านะครับเนี่ยใครจะเจ้าก็มาเจ้าได้นะครับเนี่ยนี่ครับนี่ อันนี้เป็นก็ขายนะครับตีดินนี่นี่ครับ <laughs> หนึ่งแปลงนะครับ ซื้อก็ครับ ฮ่า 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 อิดเหมือนกันนะเตียวลุยน้ำนี่นะ ฮัตตะอุ้ย อ่ะนะ ฮ่า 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 โอ้ม่อนขนาดครับ เออ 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 อะไร อะไร โอ้ยบรรยากาศจะได้นี่ครับนี่ อ่า อ่า อันนี้ยังถือว่าน้อยนะครับฝั่งนี้นะครับผมก็แค่บางตีกับเพียงแอลนะครับเนาะ เพียงแอลเพียงกลางขานะครับ แต่ตีเปิ่นอยู่ใกล้ๆแถวๆใกล้ๆน้ำปิงนะครับ บางตีนี่เพียงอกเพียงคอท่วมหัวเลยนะครับอุ้ยย่ำใช่อย่างงูกะอุ้ย มันย่ำใช่งูเหลี่ยมมาแก โอ้ย ดีนะครับนี่ เปิดเอาถุงดำให้ถุงหนึ่งตะกี้ นี่ครับก็มีคนเตียวเข้าออกเหมือนกันนะ ที่เตียวตัวมาก็มีอยู่ครับ โอ้ยแต่ผมอิดขนาด มันเตียวแบบ มันเตียวหมดแป้น เฮ้ย หวังว่าวันผูกมันคงจะลงนะครับ ถ้ามันลงกระท่วมต่อไปครับเปียงหูดังเนี่ย บ่ท่วมนักเหรียญนี่นะครับบ่สูงเหรียญนี่เนาะครับตั้งไหนเนาะประมาณนี้ไปเรื่อยๆมันก็ครับโอเคน้องขานี่ขอบคุณครับผมอ่ะลุยต่อไปนะครับ เออ เฮ้ย อุ้ยอย่างนี้ อด เฮ้ย โอ้ อิด โอ้ย โอ้ <laughs> นี่ครับ มีอองเล็กนะครับ ไหลมาด้วยนะอันนี้มันมาจมแล้วครับนี่ นี่พอละ สบายไปสบายนี่ครับลอยเอานี่ โอ้ ตั้งไหนมันออกมาล่มๆนะ อ่า เออ นะครับ ถูกเราจะเก็บครัวออกมาด้วยนะครับนี่ จะขึ้นขอขึ้นกับบัตตันนะครับเนาะ โอ้ย นี่ครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ช่วยเต็มที่แล้วครับขนคนเข้าคนออกนะครับ อ๋อ โอ้ย ไก่บกลัวครับกลัวมันย่างบ่ไปเนี่ยนี่ <laughs> ใครจะซื้อมาซื้อครับที่ผมหันเปิดติดป้ายขายตีนอกขั้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์เธอเพิ่นดอก <laughs> อันนี้น้ำห้วยนะครับนี่นะ โอ้ย เอ้ย โอ้ยดังก็ดังบ่ได้ โอ้ย เออ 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 ที่มันย่างบ่ใครไปเพราะว่าน้ำมันน้ำมันย่อนมานะครับผมก็เตียวสวนน้ำขึ้นไปครับ มันก็เลยอิดขนาดนี้ อ้าย